ตอนที่ 7 ข้อตกลงใต้แสงดาว หลังจากออกจากซากสถานพยาบาลเอ3คน พระเอก นายเอก และหลินฟง ได้ตั้งแคมป์พักในเขตปลอดซอมบี้ชั่วคราวห่างจากตัวเมืองที่กลายเป็นซากร้างไปหลายกิโลเมตร กองไฟลุกโชนเสียงไม้แตกดังกรอบแกรบในความเงียบ พวกนายรู้ไหม ตอนที่ผมอยู่คนเดียว ผมเกือบฆ่าตัวตายมาแล้ว3 ครั้ง หลินฟงเอ่ยขึ้นท่ามกลางความเงียบ พระเอกขมวดคิ้วก่อนพูดด้วยเสียงนิ่ง แต่ตอนนี้นายไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป นายเอกนั่งเงียบอยู่ข้างๆกอดลูกในครรภ์เบาๆพลางเหลือบตามองสองคนตรงหน้า ตอนนี้พวกเรามีพวกพ้องแล้ว และภารกิจใหญ่กำลังเริ่มขึ้น เกียร์ภารกิจใหม่จากระบบผู้ปกครอง ระบบผู้ปกครอง ภารกิจพิเศษ รวมรวบพันธมิตร 5 คน เพื่อเข้าสู่ขั้นถัดไปของระบบ รางวัล เปิดใช้งานระบบย่อย การขยายอาณาเขต และปลดล็อกคลังทรัพยากรส่วนกลาง ถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จเราอาจสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนอื่นได้จริงๆ นายเอกพูดด้วยแววตาจริงจัง หลินฟงถามขึ้น แต่จะหาอีก2 คนจากไหนละโลกตอนนี้มันแทบไม่มีใครหลงเหลือแล้ว ยังมี พระเอกพูดเสียงหนักแน่น ฉันเคยเจอกลุ่มคนกล้าในเมืองชายแดนทางเหนือ และมีบางคนที่ระบบยังไม่ลบออกจากฐานข้อมูล ทางช้างเผือกการแบ่งหน้าที่ครั้งแรก เพื่อให้เคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้นพวกเขาตัดสินใจแยกกันชั่วคราว พระเอกเดินทางไปยังเมืองชายแดนเพื่อค้นหาคนที่ระบบยังไม่ลบ นายเอกและหลินฟงจะอยู่เบื้องหลังตั้งฐานชั่วคราว และเพาะปลูกอาหารด้วยพลังฟื้นฟูพืชของระบบเวอร์ชัน2 ก่อนแยกกันพระเอกจับมือกับนายเอกแน่นแล้วกระซิบใกล้หู ดูแลตัวเองและลูกด้วยนะฉันจะกลับมาพร้อมคนที่เราตามหา อย่าทำให้ฉันเป็นห่วงละนายเอกยิ้มบางๆ ก้อนเมฆยามค่ำคืนกับคำสัญญา ในคืนนั้นใต้แสงดาวนายเอกมองท้องฟ้า และพึมพำเบาๆขณะลูบหน้าท้องตัวเอง ลูกอีกไม่นานพวกเราจะมีบ้านที่ปลอดภัยจะไม่ต้องหนีอีกแล้ว ข้างๆเขาหลินฟงมองภาพนั้นอย่างเงียบงันสีหน้าสงบกว่าที่เคย ไม่คิดเลยว่าคนอย่างฉันจะได้มาอยู่ในทีมที่มีครอบครัวอยู่ด้วยจริงๆ เขาพึมพำ นายก็มีครอบครัวได้เหมือนกัน นายเอกพูดยิ้มยิ้ม หลินฟงหลบสายตาพลางพูดเบาๆ ไว้รอดจากนรกนี้ก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องนั้น จบตอนที่ 7 ตอนที่ 8 ร่องรอยในเงามืด เช้าวันถัดมาพระเอกออกเดินทางสู่เมืองชายแดน โดยใช้เส้นทางเลี่ยงซอมบี้ที่นายเอกบันทึกไว้ ในระบบเสียงฝีเท้าของเขาก้องอยู่ในความเงียบราวกับทั้งโลกนี้หยุดหายใจ ในเวลาเดียวกันที่ฐานชั่วคราวนายเอกกำลังตรวจสอบพืชผักที่เพิ่งปลูกด้วยระบบเวอร์ชั่น 2 ระบบ การเติบโตของพืชสำเร็จ 35% ประเมินการเก็บเกี่ยว 2 วันข้างหน้า ดีอย่างน้อยเราก็จะมีอาหารที่ปลอดภัย นายเอกยิ้มจางๆ พระจันทร์ข้างขึ้นอ่อนๆขึ้น 1-7 ค่ำเงาแปลกปลอม หลินฟงที่เฝ้าระวังรอบพื้นที่สังเกตเห็นเงาร่างเคลื่อนไหว เร็วแวบหนึ่งเขาขมวดคิ้วแล้วคว้าปืนไรเฟิลขึ้นมาทันที นายเอกมีอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้ นายเอกหยุดมือจากการปลุกแล้วจับมีดสั้นที่ติดอยู่ข้างเอวซอมบี้เหรอ หลินฟงส่ายหัวไม่แน่ใจแต่เคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าซอมบี้ พวกเขาเดินสำรวจไปตามขอบป่าจนพบร่องรอยเท้าเล็กและเศษผ้าขาดที่มีคราบเลือดจางๆป้ายเตือนการติดต่อที่ไม่คาดคิด ขณะที่กำลังตรวจสอบร่างเล็กๆของเด็กหญิงอายุราว10 ขวบก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ดวงตากลมโตมองพวกเขาด้วยความหวาดระแวง อย่าเข้ามาเด็กหญิงชี้มีดปลายแหลมใส่หลินฟงมือสั่นเล็กน้อย นายเอกยกมือขึ้นเป็นสัญญาณไม่ทำร้ายไม่ต้องกลัวพวกเราไม่ใช่ซอมบี้ เด็กหญิงลังเลแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและหิวโหย ระบบ ตรวจพบเป้าหมายที่มีค่าความอยู่รอดสูงความเป็นไปได้ในการเข้าร่วมทีม 78% นายเอกตัดสินใจพูดเสียงนุ่มถ้าเธออยากมีอาหารที่พักและที่ปลอดภัยมากับเรา ทางช้างเผือกสัญญาณจากพระเอก คืนนั้นในขณะที่พวกเขาจัดที่พักให้เด็กหญิงระบบของนายเอกก็แจ้งเตือน ข้อความเข้าจากระบบผู้ปกครอง พระเอกพบผู้รอดชีวิตหนึ่งคนกำลังนำกลับฐานชายแดน นายเอกเผลอยิ้มดูเหมือนครอบครัวเรากำลังจะขยายแล้ว หลินฟงมองเขาแล้วหัวเราะเบาๆอีกไม่นานภารกิจรวมพันธมิตรคงสำเร็จ จบตอนที่ 8